วิเคราะห์สถานการณ์ นายกอิ๊งค์ หากถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ และข้อจำกัดในการควบตำแหน่งรัฐมนตรี นายสมชาย แสวงการ อดีตสว โพสต์เตือนถึงสถานการณ์ของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร หากถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี หากศาลรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ การควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จะไม่สามารถทำได้เหมือนกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กรณีของพลเอกประยุทธ์ที่ศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก แต่ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ แตกต่างจากกรณีของนางสาวแพทองธาร ที่อาจถูกพิจารณาในข้อหาขาดคุณสมบัติ หากนางสาวแพทองธารถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายก จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย การให้นางสาวแพทองธารดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในขณะที่ถูกร้องเรื่องจริยธรรม อาจนำไปสู่การร้องให้พ้นจากตำแหน่งได้อีก นายสมชายแสดงความเห็นว่า การปรับครม.โดยนางสาวแพทองธารเสนอชื่อตนเองเป็นรัฐมนตรีในระหว่างถูกพิจารณาคดี อาจนำไปสู่ปัญหาในอนาคตได้